การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ของนายชำนาญ บอแฉ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผาจี
องค์ประกอบที่ 1 ผลการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะ ส่วนที่ 1 การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะที่ดำรงอยู่
ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ
ได้มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา และดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น รวมทั้งการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และได้มีการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยมีการศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาต่อไป
ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา
ได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ในงานด้านวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งการพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือแก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียน ช่วยเหลือนักเรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม
ได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีนโยบาย กลยุทธ์การบริหารผาจีโมเดล การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีการส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน
ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย
ได้ดำเนินการพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และเครือข่าย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และได้ดำเนินการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสาน ความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่าย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน
ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ
ได้ดำเนินการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะ ที่จะนำมาต่อยอดและแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่วนที่ 2 การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา
ประเด็นท้าทาย
การพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการนิเทศ กระบวนการนิเทศเป็นกระบวนการสำคัญที่จะช่วยให้ครูผู้สอนเปลี่ยนแนวคิด และวิธีการในการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริง รวมทั้งครูได้นำผลการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม ที่จะส่งผลต่อการพัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ ซึ่งจะสามารถพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดไว้ องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนบ้านผาจีได้มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และขับเคลื่อนตามนโยบายของสพฐ.โดยการเน้นการสร้างความร่วมมือจากหลายภาคส่วน เพื่อออกแบบกิจกรรมการพัฒนาทักษะที่สำคัญ โดยคำนึงถึงพหุปัญญาของผู้เรียนรายบุคคล และได้ส่งเสริมให้ครูผู้สอนมีทักษะสมรรถนะในวิชาชีพของตนเองได้อย่างเหมาะสมอันนำสู่การพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนที่ต้องการในอนาคต องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม มีความวิริยะ อุตสาหะ มีจิตสำนึกที่ดี และรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ รวมทั้งการสร้างความสามัคคีในองค์กรชุมชนและสังคม